เรามีทั้งหมด3ชาม
เดี๋ยวผมเสิร์ฟ
ไม่เลย ให้เจชิมชามไหนที่แม่ทำมาจาก3ที่
ทับทิมกรอบ3ถ้วยนี้มีที่เป็นฝีมือของแม่เจ chanathip เพียงถ้วยเดียวเท่านั้น มาดูกันว่าเจจะจำรสมือแม่ได้ไหม
มาจาก3 ที่ครับคนดูสีก่อนก็ได้เขาบอกว่า
คน ชิมก่อนได้ด้วย
ต้องชิมถึงจะพอแบบรู้แต่ผมเป็นคนแทบไม่กินของที่บ้าน
ทำไมอ่ะเบื่อเหรอ
เวลาผมกินอ่ะผมกินอะไรรู้ไหมคนอื่นเขาชอบกินทับทิมกรอบสลิม
ของเราอ่ะ
ของผมกินอะไรรู้ไหม
กินอะไร
น้ำแดงกับแตงไทยน้ำแดงกับแตงไทยงงแม่งงหมดอะไรวะเนี่ยกินน้ำแดงกับแตงไทย
มันเข้ากันไหมเนี่ย
ไม่เข้า
เนี่ยดึก
ถ้าดูนะผมว่าน่าจะอันเนี้ย อันนี้น่าไม่ใช่ ต้องลองชิม
ชิมก่อน ต้องชิมด้วย
มาจาก3ที่ ตื่นเต้น
ชิมแล้วครับ
ผมชิมแล้ว
อร่อยไหมพี่บอก
อร่อยแบบ
โคตรอร่อยเลย
ต้องตามอ่ะ
ลองดูชิมตามอัน
หางานยากให้ละ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ตัดออก
อันนี้ไม่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะถ้วยนี้ไม่ใช่ฝีมือแม่เจแน่นอนและระหว่าง2ถ้วยที่เหลือล่ะคะเจจะเลือกถ้วยไหน
เบอร์2
อันนี้ไม่ใช่ เพราะอะไรมันหวานไปใช่ป่ะ
รู้ไหม
โหอันนี้หอม
ชมนะชมอ่ะแม่เขาชอบใส่ เทียนหอมอ่ะเทียนหอมอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันขึ้นแบบ
พี่ bobby
หอมเทียนหอมเทียนหรือเทียนหอม
แต่เป็นเก่งนะยะมีใบด้วย
ไม่ต้องใบ้ผมรู้แล้ว
ฮะ
อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใช่
อันเนี้ย น่าใส่แค่หางหรือหัวมันรสชาติมันเลยมันๆแค่นี้
นี่ขนาดทำไม่เป็นนะ มี
อันนี้ของแม่อันนี้ของแม่
พี่ bobby
ออกแนวหิวอะทางนี้
อร่อยผมชอบเป็นเกี๊ยวครับ
พี่ bobby ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นจานไหนให้คนทำมาเฉลยดีกว่า แม่ แม่จ๋า
ผมว่าแล้วแม่ต้องมา
จังลู
แม่ดิลงมา
งานนี้ป่า bob ไม่พลาดไปสามพรานจังหวัดนครปฐมทั้งทีก็ต้องพกแม่มาด้วยสิ เพื่อมาเซอร์ไพรส์หนุ่มเจโดยเฉพาะ
สวัสดีครับคุณแม่
นี่ทำไมถึงรู้ว่ารู้สึกว่าแม่มา
มีเซนส์อะ
มีออร่า
ไง
แม่มาค่ะแม่มาค่ะมาแม่สวัสดีค่ะแม่ค่ะเอาแม่ไปแอบไปข้างบน
มาใครพ่อ
แม่ก็มานั่งอยู่ตรงนี้และเฉลยเลยมะว่าถ้วยไหนคือฝีมือของคุณแม่กันแน่
อันที่ถูกต้องคือ
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สาม
จริงเหรอ
อันนี้
จริงเหรอครับ
จริง
เออ
แต่มันก็มีเทียนหอมทุกอันนั่นแหละพี่ bobby
ทุกอันต้องมีเนียมทอง
แต่มันอยู่ที่นี่
ที่ผสมสี ของ
แม่ไม่ลงสีเข้ม
แล้วบางทีเขาไม่ได้ใช้แห้ว
อัน นี้ก็จะ อันนี้
จะใช้พวกมันแก้ว
ไม่ได้รู้เลยเขาไม่เคยไปช่วยเลย
ต้องกลับไปขายเหมือนผมไปขายต้องกลับไปขายเหมือนผมไปขาย
รู้สึกไม่แปลกนะที่จะทายผิดครับ
เพราะมันต้องผิด
<laughs> เพราะ ใช่เพราะว่าผมไม่ค่อยทานพวกทับทิมกรอบสลิม
ทับทิมกรอบ
อีกอันหนึ่งรวมมิตรไม่ค่อยทานผมจะทานแตงไทยน้ำแดง
มันเข้ากันไหมคะแม่
ไม่เข้าอ่ะแต่เขาชอบกิน
นี่วันนี้แม่มาเลยเพราะว่าเรากะว่าวันนี้เราต้องแบบคุยเรื่องแม่กับเจเพราะว่าแม่กับเจก็ค่อนข้างที่จะแบบ
สนิท
สนิทตอนเจคลอดนี่แม่เกือบตายนะ
ไม่ได้ทำไม
ต้องผ่าตัดทิ้งหมดเลยที่มีลูกมดของแม่ต้องทิ้งหมดเลยเพราะอะไรคะแม่
ตกเลือด เอาไม่อยู่หมอไม่อยู่ต้องตัด
อย่างเดียว เลือดมันไหลไม่หยุด
เหมือนกับเมื่อเรามีลูกที่ไปเหมือนลูกมันยังไม่เข้าอู่แล้วเรามาท้องแบบกินยาคุมแล้ว
ค่ะ
พอลืมกินมีเลยก็เลยปล่อยเลย
ก็คือ
เพราะว่าพี่ชายเขาเกิด35
แล้ว
เจเกิด36
อ๋อมันชิดกัน
มันชิดจริง
แม่รู้ไหมว่าพ่อเองก็แบบอยากให้เจเป็นนักฟุตบอล
รู้แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้ง
เป้าขนาดไหน
ก็รู้แต่เพียงว่าเขาอยากให้ลูกเล่นฟุตบอล
ตอนพ่อดุเจอะแม่ไม่สงสารลูกบ้างแบบ
โอ้โหสงสารมากร้องไห้เลยทะเลาะกันแบบแทบจะเลิกกันแต่เราไม่รู้อะ
ออก
ในใจอะพ่อเขาตั้งความหวังไว้ขนาดไหนเรามารู้ตอนหลังว่า เขาตั้งไว้ขนาดให้เป็นเลิศอะ คือไม่ได้เก่งอย่างเดียวต้องเป็นเลิศด้วย
ต้องเลิศแม่เครียดด้วยไหม
เครียดสงสารลูก
สงสารเรื่องอะไร
โด
โดน
นตบ
ตรงไหนแม่โดนตรงไหน
ตบหัวทีก็เอาฟุตบอลอัดไปอัดเลยอะ
แม่เคยคิดจะหอบลูกหนีด้วย
<laughs> ก็เคยแบบว่าหนีไปให้เขาไปอยู่ที่อื่นจะได้ไม่ต้องซ้อมบอลใจคิดอย่างนั้นแบบ
พักก่อนให้พักก่อน
ค่ะ
ว่า เดือด ตีตบลูกตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ตบจนหัวแบนเลยอะ
อืม
<laughs>
ตบ
ทุกวันนี้แม่ complain แม่ complain พ่อมากว่าลูกฉันนะหัวไม่ทุยเลย
ไม่แบบบางครั้งถ้ามันเยอะไป ทั้งเจเหมือนผมเองผมจะแบบจะไม่อยากเล่นบอลเลยอ่ะทำไมเจสู้ตามพ่อ
ผม เหมือนแบบ เราน่าจะมาทางนี้แล้วจริงๆอะไรเงี้ยผ
โอ้ใจเขาให้ไง
ม ใช่เขาเรียกอะไรครับเราน่าจะเกิด
ใจเขาใจเขาให้พ่อ
เราน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่เขาอายุ18ร้องไห้กันทั้งบ้านดีใจเหรอ
ดีใจเพราะว่าเพื่อนเขา รุ่นเดียวกัน12ติดแล้วติดทีมชาติแล้วลูกชาย ถูกปฏิเสธทุกที่พ่อเขาก็เลยแบบ เอากลับไปบ้าน เขาถามเลย สู้ไหมลูก ลูกบอกสู้ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปสู้ใหม่เอากลับมาเรียนสัมพันธ์วิทย์เลยม.1 ม.2 ม.3 ปม.3 กลับมาสู้ใหม่
อืม
กลับมาคัดใหม่
ตอนแม่รู้เจติดทีมชาติ18เนี่ย
รู้สึกไง
รู้สึกไง
ก็ น้ำตาคอพ่อเขาก็น้ำตาคอเพราะว่า คัด3 วันอะ ไปนั่งเฝ้าอะนั่งเฝ้าทุกวันเลยดูว่าคัดเด็ก
คัด 3 วัน
พี่
มาคัดเยอะมากแล้วลูกเราก็ตัวเล็กเราก็นั่งนึกโอ้โหแต่ละสถานีขาก็สั้นแล้วก็ให้วิ่งแข่งกันอย่างเงี้ยเราก็มานั่งนึกลูกเราสู้ได้แต่เขาสู้ได้
ครับ
เจก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่าฮอตที่สุดในวงการสาวๆในวันนั้นเนี่ยสาวๆไม่เห็นแต่วันนี้สาวๆ
<laughs>
โอ้โหเห็นทั่วประเทศเลยนะ
เห็นแล้ว เล็กสั้นขยันซอยแน่นอน แม่ห่วงไหมแม่ห่วงไหม
คือว่า
พูดห่วงมาก
ห่วงไหม
ห่วงมาก
ผู้ห่วงผู้หญิงมาจากไหน
อย่าพูดคำว่าห่วงธรรมดาต้องห่วง
มาก เชื่อไหมตอนเด็กไม่เคยให้ไปแบบมีแฟนอะไรเลยนะ ไม่มีเลยคือแบบเราจะไปผมว่าชอบบอกแม่หนูชอบชอบชอบ <laughs> ใจเย็นลูกผู้หญิงโอ้โหมีเยอะ ชอบพูดอย่างเงี้ยตลอด
เหรอแม่เหรอทำไมต้องห่วงแม่ทำไมต้องห่วง
เดี๋ยวเขาเล็กๆเงี้ยกลัวคนมาหลอก <laughs> ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ธรรมดานะ มันมาเลยอ่ะมันมายันบ้านอ่ะ
ใช่
มีไหมมีไหมมีไหม
<laughs> มี ลูกชายอยู่ ที่กรุงเทพมาลูกชายหนีจะไม่มีเลยผู้หญิง
แม่มีวิธีเช็คไหมเพราะเขาอยู่กรุงเทพสาวเยอะนะ
รู้แต่แบบว่าก็เตือนเขาก็บอกว่า ใจเย็นนะลูกคุยกับใครก็ได้คุยไปเถอะแม่ไม่ว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ เจอคนที่ใช่ตอนเนี้ยหนูอย่าไปทำอะไรเขาตอนเนี้ยหนูอย่าไปทำอะไรเขา
ไม่ทำ ไม่ทำอะไร
กลัว กลัว
กลัวกลัว
สอนทุกวันไหมสอนแบบทุกครั้งไหม
โทรจะโทรคุยกันทุกวัน
มีวิธีการเช็คว่ามีสาวๆติดลูกชายหรือไม่โดยการส่อง Facebook แม่ส่องไม่เป็นแม่ใช้ใคร
บางทีก็พี่สาว
พี่สาวเขา
พี่สาวเนี่ย โอ้โหดูแล้ว
ตัวแสบ
เป็นแฟนผมนี่ต้องผ่านหลายด่านมาก ผ่านพี่สาวพี่ชายแม่
พี่สาวจะเช็ค
คือพ่อเขาจะเฉยๆในเรื่องนี้พ่อเป็นผู้ชายพี่สาวจะเช็คคนนั้นเป็นใคร
คุยกับใครเยอะ
เป็นยังไงอะไร
คนนี้มันไลค์บ่อยมากเกินไปแล้วมันคอมเมนต์เยอะไป
ความถี่ ความถี่ในการคอมเมนต์มันเยอะแล้วแต่พี่สาวพูดไหม
ก็มาพูดกับแม่เนี่ย
ไม่พูดเองครับผม
ไม่กล้าพี่สาวเขาไม่ค่อย
ไม่กล้าสอนน้องเอง
ส่งมาให้แม่
โดยจะใช้ม้าทรงคือแม่เขาจะมารายงานใช่ไหมแม่จ๋า
เขาจะรายงานเขาก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเตือนแต่ก็ไม่ห้ามนะแต่
เออน่ารัก
ค่ะ
คบได้ก็บอกเขาอย่าไปทำอะไรเขา
อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา
เขาเป็นคนหงุดหงิดง่ายถ้าผู้หญิงไหนรู้จิกเดี๋ยวพี่แกเลิกเลยเลิกเลยแบบเบื่อรำคาญมันจุกจิก
คุยไม่รู้
เบื่อง่ายเบื่อ
จุกจิกบ้างรำคาญ
เรื่อง
ง่าย
เราเลี้ยงมาเรารู้บางทีกับแม่เขาก็บางทีก็มีไง
เรารู้ เขาก็หงุดหงิดใส่แม่ได้ด้วย
แม่พ่อครับแม่ชอบคนขยันเคยบอกคนทำมาหากินยังไงไม่จน
ได้ แม่ ก็แบบว่า แล้วก็เป็นคนดีอะนะถึงไม่รวยเราก็ไม่ได้อะไรแต่เขารักลูกเราแล้วเขาดูแลลูกเราดีหลานเรา
ที่จะเกิดมาอีกล่ะ
เกิด ใช่
คือว่า
ต้องรู้เป็นแม่คนได้
เนี้ยเราก็สบายใจตอนนี้เข้ามาเยอะมาก
ชอบคนอายุเยอะกว่า
เนี่ยอายุเยอะกว่าที่คุย
เพราะอะไรต้องเยอะอยากกว่าของแม่แม่คิดว่าทำไมต้อง
นี่ไม่ได้คิดเยอะมากก็ไม่ไหว
เฮ้ย
ต้องดูแลเขาอะเขาดูแลคนอื่นไม่ได้เขาทำได้แต่ ทำเงินจะให้ไปเขาให้เขาไปเอาใจอะไรมากมายเขาทำไม่ได้หรอก
เหนื่อยมาเยอะอะไรนะอยากให้แบบ อยากให้อยู่เฉยผมอยากพาไปเที่ยวต่างประเทศมากพาไปเที่ยวที่เขาไม่เคยไปเกิดมาชีวิตเราต้องพาเขาแบบไปเจออะไรที่มันไม่เคยไปอยากให้เป็นคุณนายอยู่เฉย อยากให้มีคนขับรถให้ คือไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือมีหน้าที่ ดูเจแข่งบอลให้กำลังใจพอ
ภูมิใจเพราะว่า มีแต่คนดูถูก แล้วเขามาประสบความสำเร็จก็ ดีใจ ทำให้บ้านเรา ฐานะดีขึ้น
ค่ะ
สบายขึ้นแล้วเขาก็เป็นคนกตัญญู พี่ชายเขาไปเรียนต่างประเทศก็เงินเขา เขาก็ให้
โอ้มา
แม่เขาทำให้ผมมีความอบอุ่นนะกับพ่อด้วยอะไรเงี้ยถึงผมจะโดนพ่อมาเยอะก็ตาม ครับแม่กับพ่อคือสิ่งสำคัญ คือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วก็ พ่อแม่บอกเสมอว่าไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่นะคือ มีอะไรปรึกษาพ่อแม่บอกพ่อแม่ได้ทุกเรื่องพ่อแม่แบบมีแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยก็ ผมก็บอกรักแม่ ไม่บ่อยนะครับแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าผมรักอะไรเงี้ยก็รักแม่ครับ รักแม่ครับ
รักแม่จ้า
รู้ไหมที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะร้องไห้หนึ่งตลอดเลย
วันนี้เรามีสาวๆไว้ให้เจเลือก แล้วจะให้แม่เป็นคนดูด้วยว่ามันใช่แบบที่แม่ชอบแล้วก็ใช่แบบที่เจอยากได้เปล่าแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเพราะว่าเราสั่งผู้หญิงเนี่ยให้รออยู่ในสระว่ายน้ำเลย
ว่าผมเริ่มร้อน
เพราะว่าแม่บอกผู้หญิงสมัยเนี้ยมันแซ่บ เพราะฉะนั้นเราจัดแบบแซ่บๆให้เลย
แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ